ในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี 2568 ขอเสียงปรบมือต้อนรับประธานในพิธี นายโสภณ สารัม รองนายกรัฐมนตรี
ทุกท่านนะคะได้เป็นเกียรตินะคะต้อนรับท่านโสภณ สารัม รองนายกรัฐมนตรีประธานในพิธีค่ะ ซึ่งได้ท่านได้เดินทางลงสู่สนามแสดงช้าง เพื่อประกอบพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ พร้อมด้วยผู้บริหารนะคะ แล้วก็ในส่วนผู้ที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพของจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ช้างสุรินทร์นะคะหลายท่านเลยทีเดียวนะคะ เราจะหาโอกาสในการที่จะได้แนะนำให้ทุกท่านได้รับทราบในลำดับต่อไปค่ะ และในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธี ท่านโสภณ สารัม รองนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยว และกล่าวเปิดการแสดงช้างประจำปี 2568 ค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ
Ladies and gentlemen, Mr. Sopon Saram, the Deputy Prime Minister, will now deliver the opening ceremony.
เรียนท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านจำเริญแหวนเพชร รักษาการราชการผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่านสมาชิกสภาผู้แทน ของพรรคภูมิใจไทยทุกท่าน ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชน นักท่องเที่ยวทั้งชาวสุรินทร์ และจังหวัดใกล้เคียง และพี่น้องที่มาจากต่างประเทศที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ ผมได้รับมอบหมายจากพระท่าน นายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูล ได้มาทำภารกิจ แทนท่านก็คือการได้เป็นตัวแทน รัฐบาล มาเปิดงาน แสดงช้าง ประจำปีของจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นั้นถือว่าเป็นจังหวัดที่เก่าแก่มีความเป็นมาอย่างยาวนาน บรรพบุรุษของชาวสุรินทร์ ที่เรียกกันว่าชาวกุย หรือชาวกวยในนามเซียงตุงกับพวก ที่มีความชำนาญในการจับช้าง และใช้ภูมิปัญญาวิชาศาสตร์ จับช้าง แต่ออกจากกรุงศรีอยุธยา น้อมเกล้าถวาย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมกลางคืนให้กับสมเด็จพระศรีสุริยะอมรินทร์ จนได้รับโปรดเกล้าเป็นพระยาสุรินทร์ ภักดีณรงค์จางวาง ปกครองที่เมืองสุรินทร์ และเมืองสุรินทร์ก็ได้ เรียกตามชื่อของเจ้าเมืองดังกล่าว จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดที่ คนทั่วไปของชาวไทย และชาวต่างประเทศ รู้กันดีว่า สุรินทร์เมืองช้าง กิตติศัพท์ชื่อเสียงความยิ่งใหญ่ ความน่ารัก ความแสนรู้ของช้างจังหวัดสุรินทร์ เป็นกิตติศัพท์ชื่อเสียง ที่ มี ต่อสาธารณชนไปทั่วประเทศหรือทั่วโลก มีเอกลักษณ์ความโดดเด่นไม่เหมือนใคร ในปีพุทธศักราช 2505 คณะรัฐมนตรี มีมติ การจัดการแสดงช้างเพื่อเป็นงานประจำปี ของจังหวัดสุรินทร์ และได้จัดการแสดงขึ้น ในปีนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ระหว่างคนกับช้าง มาเป็นเวลาอันยาวนาน เป็นเวลาถึง 65 ปี นับแต่นี้ ท่านจะได้สัมผัสชีวิต วิถีชีวิตของชาวสุรินทร์ ที่ มี ช้างทุกๆตัวมารวมกัน รวมทั้งชมความน่ารักของช้างที่ผ่านการแสดง สวยงามตระการตา ตื่นตาตื่นใจกับช้าง 150 เชือก โดยผ่านการถ่ายทอด การแสดงช้างที่จะนำไปสู่ ทุกท่านได้รับชม ผมต้องขอกราบขอบคุณ ทางจังหวัด โดยเฉพาะท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดและ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตลอดจน ผู้ร่วมงานทุกท่านและพี่น้องชาวสุรินทร์ ได้ แสดง ถึงความสามัคคี ที่ร่วมกันจัดงานนี้ เป็นที่ประจักษ์อย่างที่กล่าวเรียนแล้วว่า ปรากฏในสายตาของ คนทั้งประเทศและคนทั่วโลก บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดการแสดงงานประจำปีงานแสดงช้างประจำปีพุทธศักราช 2568 และบัดนี้ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านโสภณ สารัมรองนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะที่ท่านได้กรุณากล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวและกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการและในโอกาสนี้ค่ะท่านประธานจะรับธงชาติจากทหารโบราณธงชาติไทยของเราธงไตรรงค์ผืนนี้ค่ะสามสีที่แสดงถึงชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะและขอเชิญชวนทุกท่านค่ะได้โบกธงไปพร้อมๆกับท่านประธานในพิธีด้วยค่ะ
Ladies and gentlemen, an official traditional military uniform now present the Thai national flag to the chairman, who will climb on the platform marking the official opening of this event. So may General Wayne Thailand flag.
และโอกาสนี้ ขอต้อนรับท่านพลตรีณัฐ ศรีอินทร์ รองแม่ทัพภาคที่สอง
Ladies and gentlemen, Major General Natsi Im, the Deputy Commander of the Second Army Region, will now enter the stadium riding an elephant carrying the Thai national flag.
ในขณะนี้นะคะท่าน พลตรีณัฐ ศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านได้นั่งช้างโบกธงชาติไทยสวมเครื่องแบบทหารไทยอย่างสง่างามและภาคภูมิ แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของชาวไทยทั่วทั้งประเทศค่ะที่พร้อมจะ สละชีพเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยค่ะ
และบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน
ขอเสียงปรบมือดังๆกับพลตรีณัฐ ศรีอินทร์ค่ะ
Ladies and gentlemen, one more round of applause for Major General Natsi Im, the Deputy Commander of the Second Army Region.
ในขณะนี้นะคะท่านพลตรีณัฐ ศรีอินทร์นะคะจะได้นำน้องๆทหารช้างเพิ่งผ่านการเกณฑ์ใหม่ๆเป็นทหารใหม่ค่ะรับเข้ากองประจำการ
เข้ากองประจำการกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ
มาครบเลยนะคะ
มาครบกองทัพเลยนะ
ใช่แล้วค่ะพร้อมกับน้องพยาบาลด้วยนะคะ
ทหารพยาบาลครับเสนารักษ์
มีกองเกียรติกายนะคะเสบียงมีพร้อมเลย ตอนนี้กำลังเลยเดินลาดตระเวนไป รอบๆสนามแสดงช้างค่ะตรวจดูความเรียบร้อย
ของงานนี้ว่าเป็นยังไงกัน
ได้แล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับความยิ่งใหญ่ของกองทัพไทยและทหารช้างของไทยด้วยนะคะ
ในกองทัพของประชาชนนะครับที่เราดูแลความสงบเรียบร้อย และก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
และขณะนี้นะคะที่อัฒจันทร์ทางด้านทิศตะวันตกนั้น ก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องประชาชนชาวไทยและชาวต่างประเทศค่ะ ที่ได้กรุณาคลี่ธงชาติไทยผืนใหญ่แสดงเห็นความเป็นปึกแผ่นที่มั่นคงแข็งแรงของผืนแผ่นดินไทย ที่อยู่ณอัฒจันทร์ทางฝั่งทิศตะวันตกค่ะ
ครับคือความเข้มแข็งและความรักความสามัคคีของคนไทยเราไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนครับ
โบกธงชาติไทยไปพร้อมๆกันค่ะ
เอาบอกกับชาติกันเร็วบอกกันหน่อยครับ
ภาพทุกภาพนะคะจะสื่อแสดงให้ทั่วโลกได้เห็นนะคะว่าคนสุรินทร์ช้างสุรินทร์รักผืนแผ่นดินไทยค่ะ และวันนี้เรามีการถ่ายทอดสดไปยังเพจของกรมประชาสัมพันธ์และลูกข่ายทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งโลกเลยค่ะ
ครับชมไปพร้อมกันทั่วโลกพร้อมๆกันกับPR สุรินทร์แล้วก็กรมประชาสัมพันธ์ครับท่าน
ต้องขอกราบขอบคุณนะคะสำหรับพลตรีณัฐศรีอินทร์นะคะที่ท่านได้กรุณานะคะแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ความเข้มแข็งของทหารไทยและช้างไทยนะคะแล้วก็ได้รับช้างกองช้างนะคะเข้าเป็นทหารใหม่นะคะในโอกาสนี้ค่ะและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านประธานในพิธีค่ะท่านโสภณ สารัมรองนายกรัฐมนตรี พร้อมกันนั้นนะคะเราก็ เหล่าหัวหน้าส่วนราชการค่ะนำโดยท่านจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์มาพร้อมกับท่านชมัยภรแหวนเพชรรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์นะคะพร้อมทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านวีรชัยประเสริฐโส ท่านปลัดจังหวัดนะคะที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะเรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร